นี่เป็นสภาพใต้ท้องกระบะด้านในนะครับ กับรถที่มาดัดแปลงนะฮะให้เป็นกระบะยกเทนะครับ วันนั้นที่เรามาถ่ายกันในครั้งแรกนะครับตัว subframe นะครับ ยังอยู่ด้านล่างอันนี้เขาเอาติดขึ้นไปด้านบนละนะครับ ค้ำและทำการเชื่อมนะครับ จะสังเกตว่าเอ่อจะต้องมีการซ่อมนะฮะรูรั่วตามนี้ครับ อ่าร่องรอยเดิมที่ เอ่อมีการเลาะนะฮะ ก็ถามว่า พอใช้ได้ไหม ตัวด้านในก็ พอนำกลับมาใช้ได้นะครับ ก็จะมีการไล่เชื่อมนะครับ อ่าเชื่อมลูกคานนะครับ ตัวแท่นดัมนะครับ เป็นการทำงานยากกว่า งานใหม่หลายเท่าครับ งานกำลังเชื่อม เชื่อมไปเชื่อมไป <laughs> ถ่ายวิดีโอ จะมืดนิดนึงนะ เออถ่ายแบบนี้ต้องถ่ายด้านนี้ วิธีการขึ้นพื้นนะครับขึ้นพื้น พื้นอ่ารถใหม่นะฮะจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นบนโต๊ะแบบ จะได้ระดับนะครับโต๊ะแบบ ติดสติ๊กเกอร์นะครับ การพลิกหงายเชื่อมนะครับ นี่เป็นการกำหนดระยะนะครับ ใส่ตัวเสาเฟรม ครับ สังเกตนะฮะจะมีระยะลูกคานขีดชอล์กไว้หมดทั้งหมดนะครับระยะจะถูกกำหนดก่อนขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องระยะนี้จะ ตรงตามระยะที่แบบกำหนดไว้นะครับ ทางเราไม่ ให้ผู้ปฏิบัติงานนะครับทำตามแบบโดยไม่ได้ให้มีการดัดแปลงนะครับ จะสามารถตรวจสอบการทำงานของช่างได้นะครับ รถทุกคันผลิตนะฮะ จะจะเหมือนกันนะครับ การทำซ้ำนะจะทำด้วยมาตรฐานเดียวกัน นี่เป็นงานที่ขึ้นใต้พื้นนะฮะ ใต้พื้นกระบะ จากกระบะเดิมนะครับ ต่อจากคลิปรอบที่แล้วนะฮะ ขอบคุณมากนะครับในการติดตามนะครับ การการทำงาน นี่ไปที่ช่างนะครับกำลังหาคัสซีครับ คัสซีเซมิเทเลอร์ เดี๋ยวไว้มีเวลานะมาถ่ายกัน กระบะเสร็จแล้วฮะเกือบเสร็จแล้วอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวจะไปเจอกัน <coughs> ในร้านผลิตจะไปเจอ